สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาแกะกล่องพัสดุจากทางบ้านนะครับ ที่ส่งเข้ามา วันนี้มีบริการของไปรษณีย์สองกล่องเลยนะ มาจากจังหวัดนครปฐมกับ บางขุนเทียนนี่เองครับ พระรามสองนะอ่ะเดี๋ยวทีทีละกล่องนะครับ เอาจาก บางขุนเทียนก่อนนะครับ พระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวปันนโกนะครับ ผมจะเปิดให้ประมูลกันนะฮะร่วมการประมูลกันได้ที่ช่องใน YouTube นะครับ เต่าหลวงปู่หลิวเปิดประมูลนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาในทุกๆวันนะครับ แต่ถ้าวันไหนวันหยุดต้องกดติดตามไว้นะ <laughs> เพราะว่าผมจะไม่ค่อยได้แจ้งล่วงหน้าครับนะเพราะบางครั้งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าว่าจะได้หยุดหรือไม่ได้หยุดนะครับ นะฝากกดติดตามนะครับเนี่ยครับพระเครื่องก็จะเหมือนกับที่ทำคลิปเสนอวันนี้ว่าจะมีประมาณไหนนะครับ อ่านี่โอ้โหแพ็คมาดีมากครับ นะไม่ต้องห่วงเรื่องฆ่าเชื้อนะครับ ผมฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้ตลอดนะครับ โอเคหนึ่งห่อครับ โอ้ห่อนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกองค์ครับ แล้วก็ใส่กล่องมาเรียบร้อยมากนะครับ ฝากแอดมินสกรีนกล้องนะครับ ตรงไหมเอ่ย โอเคนะนะครับอ่าโอ้โห ชุดนี้ต้องเลยบอกเลยว่าสุดยอดนะครับนะเดี๋ยวเอาวางตามปีพศนะครับ นี่เลยครับ นี่คือ องค์แรกนะครับพญาเต่าเรือนรุ่นมหาลาภครับมหาลาภมหาโชค เนื้อนวโลหะนะครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับรุ่นมหาลาภนี่ครับจะมีคำว่ามหาลาภอยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็จะตอบโค้ดด้านล่างขวามือของนะองค์พระนี่ครับขวามือนี้นะครับเป็นเนื้อนวโลหะท่านสร้างในปี สามสิบหก แล้วก็สร้างไว้แค่เพียง สี่พัน องค์มหาลาภมหาโชคนะยอดนิยมครับองค์ที่หนึ่งครับ ต่อไปองค์ที่สอง รุ่นเดียวกันครับนะรุ่นเดียวกันครับรุ่นมหาลาภครับเนื้อนวโลหะนะครับเช่นเดียวกันเลยครับ นะฮะปีสามสิบหกครับนี่คือสององค์ใน สี่พัน องค์เท่านั้นในโลกใบนี้มีเนื้อนวะแบบนี้แค่ สี่พัน องค์ครับไม่มีสร้างใหม่สร้างเพิ่มนะฮะแล้วก็เป็นพระที่หลวงปู่หลิวปันนโกท่านจัดสร้างและปลุกเสกไว้ครับต้องบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์มากๆนะสององค์เลยครับ นะครับ ต่อไป ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นี่ครับรุ่นนี้หรือลั่นอีกรุ่นครับปีสามสิบหกสร้างไว้หลายรุ่นนะครับนะส่วนใหญ่พระเครื่องในปีสามสิบหกนี่ได้รับความนิยมทุกๆรุ่นนะครับและองค์นี้ชื่อว่าพญาเต่าเรือนรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐี นะเนื้อเงินปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วที่สำคัญคือจัดสร้างเนื้อเงินไว้แค่เพียง หนึ่งพัน องค์ครับ สร้างไว้แค่เพียง หนึ่งพัน องค์ ลองนึกภาพว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเป็น หนึ่งล้านคน มีพระรุ่นนี้เนื้อเงินอยู่ หนึ่งพัน องค์เนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆครับนะครับ เป็นที่ต้องการและได้รับความนิยมเสมอครับ และปลุกเสกในพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีด้วย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับนะเสาห้ามหาเศรษฐีปี สามสิบหก ครับ อ่ะสวยมาก ต่อไป อ่าคู่นี้คู่นี้เป็นของปี สามแปด ครับ นี่เลย นะองค์นี้นะครับ จัดสร้างและปลุกเสกในพิธีเดียวกันนะครับสององค์นี้สององค์นี้พิธีเดียวกันเลยนะครับ ชื่อดีเป็นมงคลทั้งคู่ครับ นะครับ องค์แรกเนี่ยนะฮะองค์นี้ชื่อว่าพญาเต่าหล่อโบราณรุ่นรวยทรัพย์ครับ หรือเรียกง่ายๆว่าหล่อรวยครับ เหมาะกับผมมากๆเลยนะ <laughs> สาธุสาธุนะครับพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นรวยทรัพย์ หรือเรียกว่าหล่อรวย เนื้อนวโลหะครับ หลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับปลุกเสกนะณวัดไร่แตงทองด้านหลังนี่ครับ จะติดนะ เม็ดทรายเสกผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็จะต่อโค้ดเป็นรูปพญาเต่าเรือนไว้ตรงนี้ครับด้านล่างนี้นะครับ นี่คือหล่อรวยนวโลหะปี สามแปด ครับ สร้างแค่เนื้อเดียว ไม่มีเนื้อเงิน ไม่มีเนื้อทองคำไม่มีเนื้อทองแดง มีแค่เพียงเนื้อนวโลหะเท่านั้นครับ หล่อรวยปี สามแปด ครับ เนื้อนวะครับ โอ้โหสวยมากสวยมากนะนี่คือกรอบกรอบเข้ารูปนะครับ สวยๆเลยนะ ต่อไป หล่อรวยแล้วใช่ไหมให้สังเกตรุ่นนี้ครับ ด้านหน้าจะเหมือนกันเลย นี่ชื่อว่าพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นกิ่งเรียกทรัพย์ครับ ด้านหน้านี่จะเหมือนกันกับรุ่นหล่อรวยเลยนะครับ อาจจะเหมือนกันเลยกับรุ่นหล่อรวยนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยแต่ต่างแตกต่างกันที่ด้านหลัง ด้านหลังของรุ่นกิ่งเรียกทรัพย์เนี่ย จะอุดนะครับอาจจะไม่ใช่อุด จะบรรจุเม็ดทรายเสกผงพุทธคุณไว้ในแผ่นด้านหลังเนี่ยครับ แล้วก็ครอบปิด แล้วก็ต่อโค้ดพอพานนะครับ นะนี่เรียกสั้นๆว่า หล่อกิ่งเรียกทรัพย์นะหรือเรียกสั้นๆว่าหล่อเรียกทรัพย์ก็ได้ครับ หล่อแล้วก็เรียกทรัพย์ด้วยเหมาะกับผมเหลือเกินนะ <laughs> สาธุนะครับ เนื้อนวะโลหะ สร้างในปี สามแปด สร้างและปลุกเสกในพิธีเดียวกันครับ กับกิ่งเรียกอ่าหล่อรวยทรัพย์กับหล่อเรียกทรัพย์ครับนะนี่ครับ สององค์นี้สุดยอดแล้วครับนะ ต่อไป องค์สุดท้ายครับนะครับ ขออนุญาตพูดเร็วหน่อยนะ เพราะยังเหลืออีกหนึ่งกล่องนะครับ ต่อไปนี้เป็นจิ๋วแต่แจ๋วของหลวงปู่หลิวปันนโกนะครับ นี่คือพญาเต่าจิ๋วครับ ยอดนิยมนะครับ พญาเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกเนื้อเงินปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า ครับเนื้อเงินนะครับ นะสวยสมบูรณ์มากๆครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับนะรุ่นเปิดโลกเปิดลู่ทางทำมาหากินเปิดช่องทางทำมาค้าขายเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับนะวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ใส่แว่นให้เห็นนะครับตอนนี้ผมเริ่มถอยหลังเข้าที่จอดรถเริ่มเอียงๆแล้วครับ <laughs> ต้องบอกว่าสายตาไม่ได้สั้นหรือยาวนะแต่สายตาผมเอียงครับนะครับ ต้องต้องใส่แว่นนะเมื่อกี้ตั้งกล้องยังเอียงเลยครับนะขออนุญาตใส่แว่นหน่อยนะครับนะนี่รุ่นเปิดโลกเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกนะครับเนื้อเงินปีสามเก้ายอดนิยมครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ อ่าต่อไปกล่องที่สองนะครับอันนี้ จากคุณโชคอนันต์นะครับโชคอนันต์จังหวัด นครปฐมนะครับนะ บริการของไปรษณีย์เช่นเดียวกัน แกะเลยนะครับ โลโก้ใหม่นะครับโลโก้ใหม่นะครับไม่เคยแกะเลยนะ ขอบพระคุณมากๆครับทางบ้านที่ไว้ใจส่งพระเครื่องเข้ามานะครับ ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ นะฮะรบกวนแอดมินหยิบการ์ดที่ตะกร้าโต๊ะทำงานให้หน่อยค่ะมันจะเป็นตะกร้า ชื่อนะใบเล็กๆอะค่ะ อ่านี่ครับ นี่ครับสนใจแอดไลน์กันเป็นเพื่อนกันเบื้องต้นได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด แอดไลน์กันได้เบอร์เลยครับเบอร์นี้เลยนะกดค้นหานะครับที่เบอร์มือถือนะครับใน ไลน์ นะครับไม่ใช่ ไอ ดี ไลน์ นะค้นหาจากเบอร์มือถือได้เลยครับ นะเพิ่มเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็ร่วมการประมูลกันในช่องเต่าหลวงปู่หลิวเปิดประมูลทุกวันนะครับ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยอ่ะกล่องนี้มี สี่องค์ครับนะสี่องค์ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับอ่ะเดี๋ยวมารับชมนะครับ กล่องแรกนะครับ รุ่นอะไร โอ้โหสวยมากครับทุกท่านสวยมากเลยนะครับนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่น พิเศษนะครับรุ่นพิเศษ บูรณะพระราชวังสนามจันทร์นะครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกณพระราชวังสนามจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด องค์นี้เป็นกระไหลทองลงยานะครับชุดกรรมการนะลงยาสีเขียวส้มแดงสวยมากปีสามแปดครับ รุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์กระไหลทองลงยาสามสีนะครับต่อโค้ด ด้านหลังนะครับนี่ครับคมชัดลึกเลยนะครับนะยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นครับในปีสามแปดนะครับสวยมากสวยมากๆนะต่อไปองค์ที่สองครับ โอ้โห นี่คือพญาเต่าเรือนนะครับรุ่นรวยทรัพย์นะครับรุ่นรวยทรัพย์นะรวยทรัพย์รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกที่หลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกขึ้นณวัดสองของท่านก็คือวัดไซทองพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีครับรวยทรัพย์รุ่นแรกครับจะมีคำว่ารุ่นหนึ่งนะเนื้อเงินต่อโค้ดมุมบนขวามือของเรานะครับตรงนี้ นะครับนี่คือเนื้อเงินสร้างไว้แค่ หนึ่งพัน องค์ครับ รวยทรัพย์รุ่นแรกวัดไซทองปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับเนื้อเงินสร้างน้อยมากและองค์นี้สวยครับจมูกโด่งนิ้วครบเลยนะครับนะรวยทรัพย์ครับปีสามแปดเนื้อเงินครับ โอ้ยสวยมากสวยมาก นะครับ ต่อไป องค์ที่สามครับ โอ้โห ทุกท่านครับรุ่นนี้นะครับใครบูชาพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวห้ามห้ามพลาดเลยนะนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นนะครับพญาเต่าเรือนรุ่นมหาเศรษฐีสร้างโบสถ์นะครับมหาเศรษฐีสร้างโบสถ์เนื้อเงิน ท่านจัดสร้างและปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับเนื้อเงินสร้างไว้แค่ หนึ่งพัน องค์ครับ มหาเศรษฐีสร้างโบสถ์ครับเนื้อเงินพร้อมเลี่ยมทองด้วยนะสวยๆเลยครับพร้อมบูชาครับ นะ สวยมากมหาเศรษฐีสร้างโบสถ์ครับวันนี้ที่สังเกตได้นี่คือมี พิมพ์จิ๋วแล้วก็พิมพ์กลางนะครับไซส์เนี้ยนี่คือพิมพ์กลางนะครับไม่ใช่พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่จะใหญ่กล่องนี้ใส่ไม่ได้นะครับพิมพ์ใหญ่นะอันนี้เป็นกล่องไซส์กลางนะครับ <coughs> นะพิมพ์กลางนี่กำลังกำลังขนาดนะโอ้โหองค์สุดท้ายเป็นเนื้อเงินลงยาครับ นะฮะองค์สุดท้ายนี่เป็นเนื้อเงินลงยาครับนี่คือพญาเต่าเรือน รุ่นพิเศษนะครับบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เนื้อเงินนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นเนื้อเงินลงยาเนื้อเงินลงยาเนี่ยสร้างไว้แค่เพียง สองพัน องค์เท่านั้นนะครับ สองพัน องค์เท่านั้นเนื้อเงินลงยาครับรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ นะครับท่านจะสร้างและปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด องค์นี้ลงยาสองสีเป็นสี น้ำตาลและสีแดงครับ สวยมากๆครับแล้วก็ต่อโค้ดด้านหลังนะครับคมชัดลึกเลยนะสององค์นี้จัดสร้างและปลุกเสกในพิธีเดียวกันครับ นะองค์นี้เนื้อเงินลงยามีราคาสูงกว่ากระไหลทองลงยาครับนะเนื้อเงินเนี่ยสร้างน้อยกว่านะครับ นะนี่ครับในพิธีเดียวกันครับจะสร้างและปลุกเสกนะครับในปีสามแปดครับ นะครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวเรียงไว้อย่างนี้นะครับ อ่านี่ครับวันนี้มีพระเครื่องเข้ามาสองกล่องนะครับพัสดุเข้ามาสองกล่องแล้วก็มีทั้งหมดสอง สี่ หก แปด สิบองค์ครับนะครับเดี๋ยว ผมจะถ่ายให้ชมใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ มาชมความสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงนะครับชื่อรุ่นให้ชมชัดๆอีกทีหนึ่งนะ นะฮะนี่คือรุ่นมหาลาภเนื้อนวโลหะปีสามหก หนึ่งใน สี่พัน องค์นี่ก็มหาลาภ เนื้อนวโลหะเดิมๆเลยครับทั้งคู่เลยนะ นะต่อโค้ดด้านล่างซ้ายมือครับนี่คือสององค์ใน สี่พัน องค์ครับแล้วก็รุ่นนี้ครับ เสาห้ามหาเศรษฐีเนื้อเงินปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ แล้วสององค์นี้นะจะสร้างและปลุกเสกในพิธีเดียวกันพิธีหล่อโบราณ เนี่ยหล่อรวยทรัพย์เนี่ยหรือเรียกว่าหล่อรวยเนื้อนวโลหะปีสามแปดนะฮะหล่อรวยนะครับ อันนี้หล่อเรียกทรัพย์ครับเนื้อนวโลหะปีสามแปดครับ นะ ส่วนองค์นี้เต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกเนื้อเงินปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ นะต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับต่อไปนี่ครับ องค์นี้คือพญาเต่าเรือนมหาเศรษฐีสร้างโบสถ์เนื้อเงินปีสามหกครับ นะองค์นี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นรวยทรัพย์รุ่นแรกนะของวัดไซทองพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีเนื้อเงินปีสามแปดครับ นี่ครับองค์นี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ เนื้อเงินลงยาปีสามแปดครับสร้างไว้แค่เพียง สองพัน องค์ครับ อ่ะต่อไปองค์นี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์กะไหล่ทองลงยานะครับสามสีสีเขียวสีเหลืองสีแดงครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระเครื่องทุกองค์นะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับเปิดให้เช่าบูชาพร้อมกับ รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเสมอนะครับ นะครับแอดไลน์นะฮะศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปดครับ นะโบ๊ทโอฮาน่าครับ นะครับวันนี้ต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนะวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ